สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน 午餐啊 กิน 午餐食飯啊 朋友 กินข้าวเที่ยงกันค่ะเพื่อนเพื่อน วันนี้มีเมนูพิเศษค่ะ 今日食呢個啊，豬扒飯啊，有香蕉啊，好好味啊！ข้าวทอดหมู แล้วก็กล้วยหอม น้ำเปล่า โหโหเหมอร่อยจริงๆค่ะ เชิญเพื่อนๆมากินข้าวกันเนาะ มากินข้าวกับเป้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ กล้วยหอมก็มีอยู่หนึ่งใบค่ะ หมูทอดก็มีหัวหอมแดงด้วยค่ะ ชอบกินสดๆค่ะ หัวหอมแดง มีเต้าหู้ทอดด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่เต้าหู้ทอดค่ะ ไอ้ดำๆนี่คือไข่เยี่ยวม้าค่ะ ยีเพตาน่าฮักฮักเซ็กนิโก นิโกจาเต่าฟู โหเมโหเมอ่ะ มากินข้าวด้วยกันเนาะ เยาเซ็กเซ็กฟานา พักเที่ยงกินข้าวค่ะ กินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยโหเมโหเม จี้ผาฝาน จีนจี้ผาฝานโหเสกโหเสก เต่าฝูเพาะอ่า ยีเพตาน่าฮักเซ็กอ่ะ 有薑粉啊，紅黃色呢個係叫薑粉嚟㗎，我鍾意食薑粉啊。胡椒粉啊，胡椒粉，我鍾意食胡椒粉啊。加少少二羅ค่ะ เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าฮ่องกงด้วยนะคะ คลิปเป้าก็ไม่ ไม่สวยไม่ อืม ไม่สนุกสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็อยากจะทำเนาะ ฝึกค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ 唔該晒啊，朋友，係咁多先เนาะ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หาชีกินนะ บ๊ายบาย